จตุพร ฟันธง เศรษฐาชวดเก้าอี้นายกแน่นอน ลั่นเพื่อไทยจ่อถึงวันดับสูญ สิบเจ็ด สิงหาคม นายจตุพร พรหมพันธุ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน โพสต์เฟซบุ๊กไลฟ์รายการประเทศไทยต้องมาก่อน เมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม ตอนตามกรรม โดยมั่นใจว่านายเศรษฐาทวีสิน แคนดิเดตนายกพรรคเพื่อไทย ไม่มีวันได้เป็นนายกอย่างแน่นอน เพราะสวไม่โหวตเสียงให้ ซ้ำร้ายเมื่อจับมือข้ามขั้วกับพรรคสองลุง ยิ่งไม่เหลือประชาชนคอยปกป้องคุ้มกัน แล้วหายนะจะโหมถล่มจนแทบสูญสิ้นทางการเมืองนายจตุพรกล่าวว่านายภูมิธรรมเวชยชัย รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทย เปรียบการตั้งรัฐบาลของพรรคเพื่อไทยว่ามีความเจ็บปวดเหมือนทารกแรกเกิดจากครรภ์มารดา แต่ความจริงแล้วควรอธิบายว่าเจ็บปวดเหมือนคนแก่กำลังเข้าโรงมากกว่า เพราะทารกแรกเกิดจะมีชีวิตใหม่ และตรงกันข้ามกับความหายนะที่ได้อำนาจด้วยการตบัดสัตว์กับกรอกต่อผู้สนับสนุนมากมายดังนั้นอย่ามาทำอวดดีเป็นคนเสียสละในบรรดา แปด พรรค เอ็ม โอ ยู จับมือตั้งรัฐบาลที่ผ่านมานั้น เพื่อไทยต่อต้านภูมิใจไทยไม่ให้เข้าร่วมรัฐบาลเด็ดขาด หลังจากฉีก เอ็ม โอ ยู แล้ว ภูมิใจไทยเป็นพรรคแรกที่เพื่อไทยเชิญมาเจรจาเพื่อเข้าร่วมรัฐบาลด้วย จึงเป็นวิธีการที่บัดซบและน่าละอายกับความไม่ซื่อตรงต่อมิตรอย่างยิ่งนายจตุพรเสนอต่อนายเศรษฐาว่าต้องพิสูจน์ข้อกล่าวหาที่นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์นำมาเปิดโปงโดยใช้ข้อเท็จจริงมาเปิดเผยเป็นข้อๆอย่าชี้แจงเหมารวมเพราะถ้ายังเก็บเงียบแล้วเมื่อเข้าสู่การอภิปรายในสภาจะถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นจะถูกตรวจสอบอย่างเข้มข้นถึงคุณสมบัติความซื่อสัตย์สุจริตจริยธรรมนักการเมืองรวมทั้งคำประกาศจะแก้ม หนึ่งหนึ่งสอง เมื่อช่วงหาเสียงเลือกตั้งสวก็คงไม่ละเว้น ส่วนนายเศรษฐาในฐานะผู้บริหารสูงสุดไม่รู้รายละเอียดการตั้งบริษัทนอมินีที่มากู้เงินหรือไม่นั้น เงินกู้ หนึ่งพัน ล้านบาทออกจากบริษัทต้องตรวจสอบปูมหลังของบริษัทที่ยื่นขอกู้ด้วยแต่ที่สำคัญกว่านั้นผู้ขอกู้มีอาชีพแม่บ้านและยามรักษาความปลอดภัยกลับไม่รู้เรื่องเลยจึงสะท้อนถึงการนำชื่อมาสวมรอยจดทะเบียนตั้งบริษัท จากนั้นก็อ้อมไปซื้อหุ้น ดังนั้นนายเศรษฐาจะบอกว่าไม่รู้คงไม่ได้เสียแล้ว สิ่งที่นายเศรษฐาต้องชี้แจงก็คือหลักในการปล่อยเงินกู้จากบริษัทแม่ให้บริษัทลูก และมาบริษัทนอมินี แล้วย้อนวนมาซื้อที่ดินกลับอีกทอดหนึ่ง จึงเกิดข้อสงสัยว่าทำไมบริษัทแม่จึงไม่ซื่อตรง และทำไมต้องใช้บริษัทจดทะเบียนที่เจ้าตัวคนกู้เงินไม่รู้เรื่องด้วยไม่เกี่ยวข้อง ซึ่งนายเศรษฐาจึงจำเป็นต้องชี้แจงเรียงข้อให้ชัดเจนก่อนถึงวันโหวตนายกวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ ซึ่งในการโหวตนายกในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนี้ มั่นใจว่านายเศรษฐาจะไม่ได้เสียงสนับสนุนถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้า เสียง คือเกินครึ่งหนึ่งของรัฐสภา แม้เพื่อไทยมั่นใจได้เสียงสนับสนุนเกินแล้ว แต่ยืนยันว่านายเศรษฐาจะไม่ได้เป็นนายกอย่างแน่นอน นายจตุพรกล่าวต่ออีกว่า จากนี้ต้องจับตาเพื่อไทยจะส่งเทียบเชิญพรรคพลังประชารัฐกับพรรครวมไทยสร้างชาติมาร่วมรัฐบาลจะเกิดขึ้นในวันไหน เพราะจะเป็นวันที่เริ่มหายนะของเพื่อไทยอย่างแท้จริง อย่างไรก็ตาม แม้ทั้งสองพรรคนี้จะออกเสียงโหวตนายกให้นายเศรษฐาก็ตาม แต่สวจะไม่โหวตให้อยู่ดี นายจตุพรกล่าวว่าคนเสื้อแดงที่ร่วมต่อสู้ ร่วมเป็นร่วมตาย ไม่เคยสำแดงตนว่าอยากจะได้อะไรจากพรรคเพื่อไทยเลย ซึ่งเป็นประชาชนของจริงจำนวนมาก และจะระบาดขึ้นด้วยอารมณ์ที่สั่งสม ชิงชัง ดังนั้นที่ผ่านมาเพื่อไทยจำเป็นต้องทอดเวลาตกลงร่วมรัฐบาลกับพรรคพลังประชารัฐ และพรรครวมไทยสร้างชาติเอาไว้ เพียงยับยั้งอารมณ์โกรธของประชาชนไว้ชั่วขณะหนึ่งก่อน เมื่อ ยี่สิบสอง สิงหาคม หากไม่ได้นายกแล้ว การนัดวันโหวตครั้งใหม่ ในขณะที่อารมณ์ของผู้คนที่เห็นเพื่อไทยไปจับมือกับทั้งสองพรรคจะเป็นเรื่องใหญ่มาก และจะมีการกดดันไปถึงนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วหัวหน้าพรรค และจะเกิดข้อเรียกร้องลุกลามไปมากขึ้น ขณะที่พรรคสองลุงวันนี้อยู่แบบสบายๆ ไม่หนักใจเหมือนพรรคเพื่อไทย ดังนั้นการสูญเสียอารมณ์ความรู้สึกของประชาชนเท่ากับเสียการเมือง ซึ่งเป็นเรื่องใหญ่ ยิ่งเพื่อไทยไม่ได้นายก อีกทั้งประชาชนที่สนับสนุนมาหมดไปแล้ว ชีวิตก็เข้าสู่บัดซบ แล้วคนเป็นหัวหน้ายังกลายมาเป็นสมุน สิ่งที่คิดว่าจะได้ก็ไม่ได้ แล้วจะเสียมากกว่านี้ เนื่องจากไปกระทำการไม่ซื่อตรงกับประชาชน จึงจะหาความเจริญไม่ได้ นักการเมืองที่คิดไม่ซื่อตรงกับประชาชน จะเป็นยิ่งกว่าเป็นทรราช ยิ่งกว่าทรยศหักหลัง ความไว้เนื้อเชื่อใจของประชาชน และยังกล้าตบัดสัตย์ ย่อมมีจุดจบแบบน่าสมเพชเวทนา แล้วจะสูญเสียยิ่งกว่าที่คิดไว้เสียอีก